ถนนเส้นใหม่ที่เขาตัด
ไม่ได้ จะวิ่งต่อไปก็ไม่ถึง คุณดู โอ้ ประเทศถนนเส้นใหม่ ไปให้มันสุดแล้วกลับมาซ่อม
สี่แยก เห็นชื่อป่ะอุ๊ด สี่แยกอะไรเนี่ย
สี่แยกโพนทอง ไปนี่ไปโพนทอง อันนี้ไปมุกดาหาร ซ้ายมุกดาหาร ขวานี่ไปกาฬสินธุ์
อ๋อ ซ้ายไปมุกดาหาร
ใช่ มุกดาหาร เป็นถนนเส้นใหม่ที่เขาตัด ย่นระยะเวลา แทนที่จะเข้าบัวขาว มาลัดนี่เลย มีถึงระยองด้วย มุกดาหารระยอง สีเหลืองๆ รถทัวร์